สวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ผู้รักสุขภาพทั้งหลาย นะครับ วันนี้ผมเจคนแฮกร่าง ไดเอทวิถีพุทธ body hacker พา ชอปเปอร์ครับ พาชอปเปอร์มาทำคลิปด้วย น่ารักไหมครับ น่ารักนะครับ นี่ลูกชายครับ ลูกชายน่ารักมากๆนะครับ กินข้าวเสร็จละ เห็นพ่ออยาก เห็นพ่อจะทำคลิป ออกกำลัง มาชวนเพื่อนๆออกกำลังชอปเปอร์ก็มาดูด้วย นะครับ โอเค วันนี้ก็ อ่า นี่นะครับ อ่าลูกกลิ้งตัวนี้ ผมจะ QC อีกทีให้กับ อ่า ไปละ <laughs> QC อีกทีให้กับพี่นัทนะครับ เพราะว่าผมได้บอกไปแล้วว่าถ้าใครดูคลิปผมแล้วทักผมอะ อ่า ผมรัดคิวให้ก่อน ถือว่าคุณใส่ใจสุขภาพมากกว่า นะครับ อ่า คนอื่นที่ไม่ทักผมก็รอไปนะครับ ผม ผมบอกตรงๆ ผมไม่ใช่พ่อค้าแต่ผมทำเพราะว่าอะไร ผมอยากให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้สุขภาพดี นะครับ ผมใช้ของที่ทำ ผมไม่ได้กำไรกำไรอะไรหรอกครับ ไปดู คลิปอื่นนะลองไปถามเขาดู เขาขายแพงกว่าผม แต่เนี่ยผมอยากทำให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ได้มีสุขภาพดีๆ เพราะว่า ผมได้เจอทางลัด หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า shortcut ในการแฮกร่าง ในการออกกำลัง มัน ผมหลงทางไปเยอะครับ ไปหลายที่หลายทาง แต่ตรงเนี้ย เนี่ย แล้วบวกกับอาหารที่ผมกินเนี่ย แล้วผมมี keyword อยู่ไม่กี่อัน อย่างผมไปคุยกับชาวบ้านเรื่อง งาขี้ม่อน เขาก็อืออออ๋อไม่เห็นประโยชน์ของโอเมก้าสาม ผมจะบอกไว้ให้ว่างาขี้ม่อนเนี่ยนะครับ <laughs> มันไม่ใช่เด็กๆนะครับ มันสุดๆแล้วครับ มันสุดติ่งแล้วครับ ของใกล้ตัวคุณมักจะมองไม่เห็นคุณค่า แต่ถ้าวันไหนคุณสูญเสียไปคุณระวังให้ดี นะ <laughs> สุดยอดแล้วครับ ผมใช้แฮกร่างผมมางาขี้ม่อนเนี่ย มันเป็นคีย์สำคัญ เพราะว่าอะไร ผมได้บอกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆแล้วว่างาขี้ม่อน ในประเทศไทยอ่ะมีแต่เชียงใหม่กับแม่ฮ่องสอนนะครับ เขาบอกว่าเคยมีที่แพร่ แต่ตอนเนี้ยผมเช็คดูแล้วไม่มี มีแต่เชียงใหม่กับแม่ฮ่องสอน นะครับ แล้วตอนเนี้ย หลายๆคนรู้ว่าผมเดินป่ามาเกือบยี่สิบปีในชีวิตอ่ะ ผมทำทัวร์ป่ามา ผมรู้จัก คนพื้นที่ราบสูงเยอะ ผมหาของพวกนี้หาง่ายแป๊บเดียว สายกะเหรี่ยงผมก็คุยได้ นะฮะ ก็ เอาอย่างนี้ดีกว่า แล้วผมหาของได้มีคุณภาพดีไม่ได้สต็อกเหม็นหืนด้วย เอาง่ายๆว่า โอเมก้าสามอ่ะมันเหมือนเสื้อผ้าที่เราใส่ เซลล์เราอ่ะมีเกิดมีดับมีหลุดร่วงมีตาย นะครับและทีเนี้ยถ้าเราเตรียมเสื้อผ้าดีๆไว้ให้เขาใส่ เขาลงไปสวมเสร็จปั๊บอ่ะคุณโยนอะไรเข้าไปในร่างกายคุณแม้กระทั่ง processed food อ่ะแม้กระทั่งอาหารสังเคราะห์เขาก็จัดการได้ เพราะสัญญาณอ่ะ receptor ของเขาอ่ะดีมากพอโยนอาหารเข้าไปอินซูลินเข้ามา attack เสร็จปั๊บอินซูลินบอกเฮ้ยเซลล์ออกมาทีลูกพี่โยนของเข้ามาแล้ว ผมจะบอกให้ว่าผมกินแป้งอ่ะอ่ะ ผมไม่กล้าจะพูดว่าเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะแต่บางวันอ่ะผมไม่ค่อย feed อ่าโปรตีนจากเนื้อเท่าไหร่หรอกครับ เอาง่ายๆบอก เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ทำไมอ่ะร่างผมอ่ะ burn แป้งได้บางคนกลัวแป้งอ่ะผมว่าคุณอย่ากลัวแป้งเลยคุณกลัวร่างคุณดีกว่าร่างคุณพังอ่ะเพราะคุณเผาแป้งไม่ได้ ผมทำขนมปังขายอ่ะอ๋อตัวนี้ เนี่ยตั้งนานแล้ว เข้าเดือนที่สองแล้วมั้งผมก็ feed แป้งเข้าร่างตลอด lean เอา lean เอา ชัด ชัดเยอะยิ่งกว่าตอนที่เคยทำ ketogenic อ่า ซี เค ดี หรือว่าทำ ไอ้ ซี ดี ผมเคยทำ carnivorous diet ด้วยโอ้ ขอร้องนะครับ อ่าผมเห็นบางกลุ่มสมาชิกเยอะมาก นะครับ เยอะจริงๆแล้วทำ ซี ดี คุณระวังนะครับมะเร็งต่อมน้ำเหลืองเล่นคุณแน่นอนนะครับ อ่า ไม่ต้องวิชาการดีกว่า บางคนคุยไม่รู้เรื่องแล้วครับ คุยไปเงี้ยเขาก็ไม่ฟังเขาไม่สนใจเขาบอกมึงเป็นใครไม่สนใจ เอา อย่างนี้ดีกว่าผมยิ่งแก้เสื้อยิ่งทำ คลิปด้วยนี่ไม่มีหรอกครับคนเรามันวัดกันเป็นการแต่งตัวแต่งตัวข้างนอก ผมไปเคยไปออกงานลานาเอ็กซ์โป นะครับแต่งตัวดีเลยแทบจะใส่สูทเลย เสื้อผ้ารีด เนียบกิ๊บไปทำงานตลอดทุกวันสิบวัน มีคนทักว่าผม เป็นอาจารย์เป็นนักวิชาการ ว่าขายอะไรแล้ววะ ขายกระเทียมดำของแบรนด์แบรนด์หนึ่งอ่ะผมไม่อยากคุย กระเทียมดำอ่ะถ้าคุณเอาไปทำให้มันดำอ่ะแล้วคุณเอามาปลูกอ่ะผมถามคุณหน่อยว่ามันปลูกขึ้นไหม ฮะ อะไรก็ตามที่ไปผ่านความร้อนอ่ะเอนไซม์ตายครับพอเอนไซม์ตายปลูกไม่ขึ้นแล้วคุณกินของตายคุณกินของดำคุณกิน charcoal อ่ะ มัน ไร้สาระกระเทียมกิโลกระเทียมอ่ะไอกระเทียมโทนกิโลนึงอ่ะประมาณแปดสิบบาทร้อย แต่นี่พอมาเป็นกระเทียมดำเสร็จปั๊บกิโลละพันสามโอ้โหคนซื้อชิบหายยอดเป็นแสนผมทำสิบวัน ผมว่าโอ้โหคนเราเนี่ยมันแยกแยะไม่ออกนะเรื่องความเชื่อกับความจริง อันนี้สำคัญนะ คุณเชื่ออะไรบ้าๆบอๆ เอนไซม์อ่ะ ยกยกตัวอย่างผมยกตัวอย่างนะทำไมต้องเป็นมี เอ ซี วี ทำไมต้อง Apple Cider Vinegar คุณลองเอาผลไม้มาตั้งเรียงกันหมดเลยผลไม้ตัวไหนที่อยู่ได้นานที่สุด ตั้งอุณหภูมิปกตินั่นแหละ แอปเปิลอยู่ได้นานที่สุดนะครับ นานยังไม่พอนะมันเหี่ยวเสร็จเรียบร้อยนะคุณผ่าข้างในออกมาเม็ดมันงอกคุณมาปลูกมันยังขึ้นอีกอ่ะมันรักษาเอนไซม์ในตัวมันไว้อ่ะคุณลองไปศึกษาเรื่องเอนไซม์ในตัวมนุษย์ดูนะถ้าเกิดว่าแยกเอนไซม์ออกจากตัวมนุษย์อ่ะ <laughs> จะรู้สึก ยิ่งกว่าขาดอากาศหายใจอีก นะโอเคอ่าผมจะมา QC ให้พี่นัทดีกว่านะวันนี้ผมยังไม่ได้สักเซตเลยอ่ะลองดูดีกว่านะเอาคุยเยอะเกินไปนั่นก็ ไอ เดี๋ยวหาว่าผมพร่ำอีกโอ้อยากคุยอะไรที่มัน นี่เกิน พวก ผมว่าส่วนมากไม่ฟังกันหรอก นะ ไม่ดูรำคาญด้วยซ้ำไป เอาว่าออกกำลังดีกว่าไหนๆคุณก็เชื่อเรื่องการออกกำลังกันอยู่แล้วนี่ ใช่ป่ะ <laughs> ผมก็เคยเป็น กินน้อยออกหนัก แม่งไม่ตอบโจทย์ จนมาอายุสี่สิบแปดเนี่ยจะเข้าห้าสิบเนี่ย แม่งเริ่มมาเห็นว่าเออการกินเนี่ยสำคัญที่สุด การหาโอเมก้ามาเสริมการหาธรรมชาติมาเสริมกิน plant based เนี่ยที่สำคัญกินอาหารธรรมชาติไม่ใช่อาหารวัฒนธรรม มันถึงตอบโจทย์ อ่ะ ผมเล่นในสไตล์ที่ผมถนัดนะ พี่นัทรับของไปแล้วก็ อ่าอย่าพึ่งนะครับใจเย็นๆนะครับค่อยๆฝึกไป ถ้ายืนแบบผมเนี่ยบางทีอาจจะบาดเจ็บได้นะครับแล้วมันจะท้อนะครับ ผมก็ฝึกมาจากคุกเข่านั่นแหละครับไม่มีใคร อ่าแสดงอภินิหารมาถึงเสร็จปั๊บแล้วก็ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บหรอกเนาะ โอเค อ่ะคนที่มีก็ออกกำลังไปพร้อมกันนะครับ โอเคเอามาสักสิบทีนะลองของดู อือหือมันแน่นจริงๆ โอ้มัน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 คือสิบทีที่ ที่ที่มีค่า นี่นะครับผมอยากให้ดู นะ ก้นสีดำด้านดุดุปอกมือสีดำ ผมว่าเข้ากับนัดเสือชมวิวแน่นอนนะครับ เออ โอเคก็ เดี๋ยวก็ทักผมมาพรุ่งนี้ส่งมอบที่ไหนก็บอกผม ผมขับรถไปส่งเพราะพรุ่งนี้ผมต้องไปส่งขนมปังอยู่แล้ว นะ ก็วันนี้พี่ป๋องเสือชมวิว ก็มาอุดหนุนมาถึงที่เลยมาถึงบ้านเลย นะครับก็ขอบคุณที่ ที่ดูแลกันไม่ทอดทิ้ง กันผม ซาบซึ้งน้ำใจมากๆนะครับ ที่มาดูแลกันคนเราเนี่ย จะดูแลกันนะ ถ้ามั่งมีสีสุขอ่ะมึงไม่ต้องมาให้เห็นหน้า แต่ถ้าลำบากเนี่ยมาให้เห็นหน้าเนี่ย โคตรซึ้งน้ำใจเลยและจะจำ จำซึ้งใจนะครับไม่ใช่จำฝังใจจำซึ้งใจอ่ะจนวินาทีสุดท้ายของลมหายใจ ช่วยกันก็ช่วยกันตอนลำบากนั่นแหละครับ อย่ามาช่วยกันตอนมีเลยครับ ถ้าผมมีถ้าผม ไอ้โควิดมันเล่นผมเนาะถ้าผมมีนะ <laughs> ไม่ต้องมาให้เห็นหน้าแล้วครับ <laughs> เอาตอนนี้ เนี้ยผม ผมพลาดนะพลาดกับไอ้โควิดที่มาทำให้พลาดนี่แหละเอาเป็นว่า อะไร ที่ หลายๆคนนะครับผมไม่ได้เอ่ยชื่อก็มีแต่ว่าต้องต้องขอขอบพระคุณที่ที่ช่วยเหลือผมมานะครับ แล้วก็ผมผมสร้างแต่สิ่งดีๆอ่ะ สร้างสร้างแต่สิ่งที่เกี่ยวกับสุขภาพอ่ะ ผมไม่ได้คิดค้าขายกำไรยิ่งใหญ่ใหญ่โตอะไรมากมาย ขนมผมก็เกรดพรีเมียมผมใช้ของดีทั้งนั้นอ่ะลองผิดลองถูกจนแบบว่า เพื่อนๆฝูงๆก็ช่วยซื้อนะครับหลายๆคนอ่ะพี่ๆน้องๆก็ ช่วยซื้อ เขาบางคนเขาบอกว่าโอ้ไอ้หน้าตาเถื่อนๆเนี่ยมันแม่งทำขนมเป็นหรือเปล่าวะ <laughs> ไม่รู้นะ ก็ ก็ทำให้กินเหมือนที่ผมกิน ร่างผมไม่พังอ่ะผมเชื่อว่าร่างคุณก็ไม่พังเหมือนกันแต่กินแบบผมนะ กินแบบผมนะแบบที่ผมแนะนำเลยนะ ผมย้ำนักย้ำหนานะครับหาเสื้อให้เซลล์ใส่ดีๆเสื้อให้เซลล์ใส่ดีๆคุณไม่จำเป็นต้องเอามาเอางาขี้ม่อนจากผมก็ได้คุณมีตังค์คุณไปซื้อน้ำมันปลามากิน ให้ make sure นะว่ามันมีโอเมก้าสาม โอเมก้าสามคุณขาดไม่ได้นะครับ ร่างกายผลิตได้น้อยมากนะครับ พอมีโอเมก้าสามขึ้นมา มันเป็นจุดเริ่มต้นเพราะเซลล์ทุกตัวต้องใช้ไขมัน ในการสร้างตัวเองขึ้นมาเซลล์ที่เกิดขึ้นมาใหม่นะครับ อย่างยกตัวอย่างอะเซลล์บางตัวก็ดับไปเร็ว อย่างกระเพาะ เซลล์เซลล์กระเพาะของเราทำงานหนักมากต้องย่อยอาหาร บางคนอ่ะกินสามมื้อห้ามื้อต้องทำงานหนักมากเขาก็จะต้องผลัดเปลี่ยนตัวได้ได้ไวได้เร็วนะครับเขาก็ต้องสร้างตัวใหม่ขึ้นมา แล้วถ้าเขาสร้างตัวใหม่ขึ้นมาเนี่ยเซลล์ตัวนั้นอ่ะต้องเป็นเซลล์ที่สมบูรณ์นะครับถ้าเป็นเซลล์ที่ไม่สมบูรณ์อ่ะคุณกินอะไรอ่ะ you are what you eat ที่ฝรั่งเขาบอกนะครับนะกินอะไรมันก็ออกมาเป็นอย่างนั้นนะครับ นะ ร่างคุณอ่ะคุณไม่ดูแลก็ตามใจคุณ คุณหลอกคนอื่นอ่ะได้คุณหลอกตัวเองไม่ได้หรอกคุณบอกสมรรถภาพทางเพศคุณอ่ะเจ๋งเยี่ยมสุดยอด แต่แม่งเอาเข้าจริงอ่ะ แวบเดียวแหละ <laughs> แม่ง คุณน่ะคิดหนักที่สุดอ่ะผมรู้นะ เอาเอาง่ายๆแล้วก็ อีกอย่างหนึ่ง เสริมสร้างเซลล์ดีแล้ว ช่วยเหลือดูแลสัตว์เลี้ยงตัวเล็กๆในร่างกายด้วย โปรไบโอติก พรีไบโอติก หรือว่านามสกุลบาซิลัสทั้งหลายในร่างกายเนี่ยเพราะเขาจะช่วยคุณ แฮกร่างตอนคุณหลับนอนด้วย ไขมันออกตอนไหนเยอะที่สุด บางคนคิดว่าออกกำลังบางคนคิดว่าทางเหงื่อบางคนคิดว่าออกทางรูขุมขน ตอนนอนครับ เยอะที่สุดถ้าคุณหลับนอนไม่มีคุณภาพ จบครับ คุณไม่มีทางคุณไม่มีทางลดความอ้วนได้ คุณไม่มีทางมีสภาพร่างกายอย่างนี้ได้ นะครับ ผมไม่ใช่ว่ามาอวดมาโชว์ว่าผมมีรูปร่างมีซิกแพคมีอะไรดีแต่ที่ผ่านมาผมแปะรูปมาให้ดูบางคนเจอผมอะ เมื่อเช้าอะเจอเจ๊ยาวเจ๊ยาวบอกว่าโอ้เมื่อก่อนอ้วนขนาดนั้นเลยเหรอเอเจ ผมผ่านมาหมดอะผมผ่านยุคทองของวงการทัวร์ เงินมหาศาลเลยครับ ผมมีเงินห้าสกุลอยู่ในกระเป๋า เดินทางทริปหนึ่งผมทำงานหก หกพันหกร้อยหกสิบกิโลเมตร ผมทำงานต้องพาฝรั่งเดินทางด้วยกันเดือนหนึ่ง ผมมันรุ่นแรกหัวหมูทะลวงฟันเลยจนบริษัทเขาถีบส่งหัวผมออก พอส่งหัวผมออกแล้วเกิดอะไรขึ้นแล้ววะ ผมอวตารกลับมาเป็น local supplier ของบริษัทนี้ เอาสิแต่ตอนเนี้ยเราไม่คุยกันละมันเป็นอดีตไปละ เดี๋ยวมันก็เจ๊งผมก็รู้เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไปถอนใบอนุญาตทำทัวร์ผมก่อนผมเอาตังค์มาหมุนก่อน นี่เดี๋ยวมาลงทุนเหมาเลยคุยกับโรงงานเขาแล้วผมจะเหมามาทำตัวเนี้ยโอ้ผมรู้ว่าจะได้ช่วยคนอีกหลายคนให้สุขภาพร่างกายดีและแข็งแรง หลังจากนั้นอ่ะเดี๋ยวค่อยคุยกันให้คุณออกออกกำลังไปให้มันถึงที่ก่อนอ่ะทำตามใจอะไรได้เพราะผมบอกว่าเฮ้ยให้ปรับเรื่องการกินให้ปรับเรื่องการนั่นคุณยังเข้าใจในสมองคุณคุณยังมีความเชื่อเรื่องการออกกำลังก็เต็มที่ ผมอ่ะเดือนทั้งเดือนเดือนตุลาทั้งเดือนผมได้ขี่จักรยานเมื่อวานวันเดียวเอ้ยเมื่อวานไม่ใช่เดือนตุลาเมื่อวานเดือนพฤศจิกา เออเนี่ย เนี่ยผมได้ขี่วันเดียวอ่ะนอกนั้นทำงานหมดเลยอ่ะ ทำงานงานงานตัวเองยังไม่ได้ให้เงินเดือนตัวเองนะถ้าให้เงินเดือนตัวเองนี่ผมจบแล้วตกเศรษฐศาสตร์ เอาให้มันอยู่ได้ให้ไปนำเสนอของให้ไปนี่ได้ก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะ ที่สำคัญพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้ให้เครื่องมือให้เราไว้แล้วครับท่านบอกว่าอิทธิบาทสี่ ฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสา นะฮะฉันทะคืออิทธิบาทสี่ฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสาเนี่ยมันเป็นบาลี นะครับ อ่าคุณทำอะไรคุณต้องมีความชอบเป็นความชอบเป็นการส่วนตัวก่อน วิริยะอุตสาหะนี่ส่วนมากก็จะรู้กันนะฮะจิตตะก็คือใจจดใจจ่อวิมังสา สุดท้ายเนี่ยบางคนเข้าใจผิดนะครับ ใช้สัญญา ใช้ความรู้ที่เขาให้มา อย่างเซอร์ไอแซคนิวตันนอนอยู่ใต้ต้นแอปเปิลแอปเปิลร่วงลงมาทำไมต้องเป็นเซอร์ไอแซคนิวตัน ทำไม แอปเปิลมันร่วงตั้งแต่สมัยมนุษย์โฮโมอิเล็กตัสโฮโมดีโอโดโทรโฮโมเซเปียนเราเนี่ยโฮโมเซเปียน มันร่วงมาตั้งนานแล้วทำไมต้องเป็นเซอร์ไอแซคนิวตัน นะครับเพราะเขามีความสังเกตเขาใช้ปัญญาครับ เขาไม่ใช่สัญไม่ใช่สัญญาเพราะฉะนั้นวิมังสาการจะทำอะไรให้ประสบความสำเร็จข้อสุดท้ายเนี่ย สำคัญนะครับมันเป็น keyword ของหลายๆอย่างนะครับ ผมอย่าว่าผมมาสอนมานี่เลยคือบางทีก็อ่ารุ่มมารวยกันมั่ง ผมมันเกิดก่อนนะครับ อีกปีเดียวก็ห้าสิบแล้วครับ เสือทะลึ่งมี ร่างกายอย่างนี้ก็สามารถแฮกร่างกลับมาได้นะครับก็ก็อยากจะมาแชร์ประสบการณ์ให้พี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกคนได้รับรู้ ถ้าเกิดว่า คิดว่ามันมีประโยชน์ มันดีก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปนะครับ โอเคพรุ่งนี้ผมไปเจอกับพี่นัทส่งมอบตัวนี้นะครับนี้ก็ขอลองอีกเซตหนึ่งนะพี่นัทนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมส่งให้
ไอ้วุ้นรอดจับก็หลวงมาจุดเดียว
โอ้โหมันแน่นมากๆสุดยอดนะครับลื่นด้วยแน่นด้วย อ่า ใครอยากได้ ลูกกลิ้งออกกำลัง ตัวนี้นะครับไอ้ยักษ์เบิ้มอย่างกับรถถังเนี่ย <laughs> ก็ ผมจะเขียน แปะไว้ใต้ลิงก์ เบอร์ ไลน์ ไอ ดี ผมอะง่าย ติดต่อง่ายนะครับกับ Facebook ส่วนตัวผมก็ได้ ติดต่อมา เดี๋ยวมีอะไรดีก็มาแนะนำกันเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยก็จะมีให้กันนี้ครับจากผม เจคนแฮกร่าง Body Hacker Diet วิถีพุทธขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ